เมื่อวานนี้เสร็จภารกิจ ทำกิจกรรมสาธารณกุศลนะครับ ที่โรงเรียนบ้านแม่แดดน้อยอำเภอกัลยาณิวัฒนา ซึ่งจะเป็นเขตแดนของ เชียงใหม่ต่อเนื่องกับอำเภอปายแม่ฮ่องสอน เราก็เลยแวะมาพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในอำเภอปาย ซึ่งก็เป็นของเพื่อนกัลยาณมิตรด้วยกันที่ ไปร่วมกิจกรรมสาธารณกุศลด้วยกันนะครับ เป็นรีสอร์ทเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ ริมเนินเขา เราคงคุ้นเคยกับ สระว่ายน้ำตามโรงแรมห้าดาวที่ มีน้ำสีเขียวสดใสนะครับแต่ที่รีสอร์ทแห่งนี้นี่ก็เป็น สระว่ายน้ำ แต่น้ำเนี่ยเป็นน้ำธรรมชาติจาก ลำธารธรรมชาติที่อยู่ ไหลมาจากภูเขาด้านหลังนะครับเขาก็ ต่อท่อกันมาในนี้ ก็ ใสสะอาดนะครับ แยกเป็นส่วนนี้เป็นส่วน ส่วนของให้นักท่องเที่ยวได้มาว่ายน้ำได้เหมือนเหมือนสระน้ำ ตามโรงแรมนะครับ แล้วก็ต่อมาด้านนี้ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลาครับ ส่วนใหญ่ก็เห็นจะเป็นปลาแรดนะครับ เจ้าของรีสอร์ทก็กำลัง ให้อาหารปลาเนาะ ครับ อ่ะย้อนให้มันโผล่ขึ้นมาเยอะๆถ้าถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปปลา
ไปทางโน้น ไปทางโน้นจะได้เห็นชัด
ที่ ที่กรุงเทพก็ในแม่น้ำลำคลองเนี่ยที่ เราไปให้อาหารตามวัดนะส่วนใหญ่ วัดที่อยู่ริมน้ำแต่มันเป็นปลาแขยง
ใช่ อันนี้ปลาปลามุงนะเนี่ยที่ที่สีดำๆเนี่ยปลามุงที่มันอยู่ในถ้ำอะค่ะ ที่มันอยู่ในถ้ำปลา
อ๋อปลาปลาถ้ำในถ้ำมีปลาพวงแต่ส่วน
ใช่ปลาพวงน่ะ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 
ไหนไหน
ปลาพวงส่วนใหญ่ก็เป็นเห็นเป็นปลาแรดซะเยอะนะเนี่ย เนี่ย
เข้าไปนู่นหมดละ ปลาปลาพวงน้องปิ้นมีเยอะนะน้องปิ้นเอาไปปล่อยแม่น้ำปลายหมดแล้ว
นี่นะนี่นะ นี่นะ เออ
นั่นนะ
ปลาพวงมันมันออกจากถ้ำอ่ะ
ใช่
อ๋อมันเหมือนปลานี่เนาะ
ปลาพวง ของน้องปิ้นเป็นตัวใหญ่มาก
ที่ถ้ำลอดก็มีปลาพวง
ใช่ ปลาพวงแม่น้ำปายนี่เยอะมาก
อืม
เขาห้ามห้ามจับ
อืม